เร็ว มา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  โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด วันนี้นะครับมาวิ่งในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์นะครับ แปลงปลูกหญ้า แปลงปลูกหญ้านะครับ โอ้โหหยอกกัน อย่างสนุกสนานเลย เจ้าของนี่ปวดหัวเลยนะครับมาย่ำหญ้า อันนี้หมาเพื่อนๆนะครับ ปล่อยอิสระแบบนี้เลยนะครับ เป็นห่วงเขาเฉพาะตอนมีเมนเท่านั้นแหละ นะครับ ตอนนี้ก็ ปล่อยให้เล่นด้วยความสบายใจ ไม่ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงเหมือนเพื่อน หญ้าลาเวนเดอร์อันแสนอบอุ่น แล้ว เรา ก็หยอกกัน ความสบายใจ ทักทายยามเช้ากันแค่นี้นะครับ โอ้แดดสวยมากเลยอันนี้ คอกวัวครับคอกวัวอันนี้ หญ้าแพงโกล่าครับ ปลูกให้วัวครับไม่ได้ปลูกให้หมา ไม่ท่านี้สวยมากไปแล้ว พาเขามาผ่อนคลายนะครับ ถ้าเขาก็ต้องดูแลเขานะครับแต่ไม่จำเป็นต้องปลูกหญ้าให้เขาแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่พาเขาออกมาเล่นบ้าง สบายเนาะสนุกเหมือนหมาเนาะ